กราบนมัสการพระมหาประเวศสิริจันโท เจ้าอาวาสวัดศรีวรารมณ์บ้านพังหอ ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ และพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ เรียนท่านดำเนินสอนชัยยา อดีตนายกเทศมนตรีตำบลปาโหล ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านครับ กราบขอขมาดวงวิญญาณของผู้วายชนด้วยความอาลัยยิ่ง กับผม จ่าสิบตรีวีรพลภูเวียงแก้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองท่ม หมู่ที่สิบสองตำบลปาโหลอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่พิธีกรในงานฌาปนกิจศพของผู้วายชน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สรีระสังขารอันเป็นอนิจจัง ที่ทอดร่างสงบนิ่งอยู่บนจิตตกาธานณฌาปนสถานวัดป่ามุจลิน ที่ปรากฏต่อเบื้องหน้าท่านทั้งหลายนั้น ซึ่งได้จากญาติมิตรไปเมื่อผู้ใกล้ชิดอย่างคนในครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย จึงได้จัดพิธีฌาปนกิจให้แก่ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อแสดงความรักและไว้อาลัย รำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทางคณะเจ้าภาพถึงแม้จะมีความเศร้าโศกเสียใจ ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก อย่างไม่มีวันหวนกลับคืนมา แต่ก็ยังมีความอบอุ่นใจ และมีขวัญกำลังใจอย่างยิ่ง ที่ท่านดำเนินสอนชยาประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้เสียสละเวลาเดินทางมาเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนในวันนี้ คณะเจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีของท่านเป็นอย่างยิ่ง และจะขอจารึกความเมตตากรุณาของท่าน ไว้ด้วยความขอบคุณตลอดไป ในขณะที่กำลังเตรียมการด้านเมรุพิธีผมขออนุญาตท่านประธานและผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้แจ้งกำหนดการ ในพิธีการฌาปนกิจศพของท่านประธานและผู้มีเกียรติทราบดังนี้นะครับ ในลำดับที่หนึ่ง จะเป็นพิธีทางศาสนาไหว้พระรับศีล ลำดับที่สอง ศาสนพิธีกรนำกล่าวคำถวายผ้าบังสกุลไตรจีวร ลำดับที่สามพระสงฆ์สวดมาติกาบังสกุล ลำดับที่สี่พิธีทอดผ้าบังสกุลไตรเปิด ลำดับที่ห้า พิธีทอดผ้าบังสกุลตามลำดับ ลำดับที่หก พระสงฆ์พิจารณาผ้า อนุโมทนาเจ้าภาพกรวดน้ำรับพร ลำดับที่เจ็ดการนำเรียนประวัติโดยสังเขปของผู้วายชน ลำดับที่แปด พิธีทอดผ้าบังสุกุลไตรรอง ลำดับที่เก้าพิธีทอดผ้าบังสุกุลไตรเอก และลำดับที่สิบ พระสงฆ์ทุกรูปวางดอกไม้จันทร์ ตามด้วยท่านผู้มีเกียรติวางดอกไม้จันทร์ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ และผมขออ่านรายชื่อ แขกผู้มีเกียรติที่จะทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับเพื่อเป็นการเตรียมตัวไว้ดังนี้นะครับ ในขณะนี้การจัดเตรียมด้านเมรุพิธีก็เสร็จแล้วนะครับผมขอเข้าสู่พิธีการงานฌาปนกิจศพในลำดับแรกขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านดำเนินสอนชยา อดีตนายกเทศมนตรีตำบลปาโหล จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ในลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลไตรเปิด ขอเรียนเชิญ พระนาพระคุณเจ้ารูปที่สองเรียนเชิญครับ และลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับนะครับ โดยผมจะอ่านรายชื่อทีละหกท่านนะครับเพื่อเข้าไปทอดผ้าบังสุกุล โดยให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านยืนรอท่านอื่นๆให้ครบก่อน ค่อยทอดผ้าที่ทางเจ้าหน้าที่วางไว้ จากลายขวางเป็นลายยาวนะครับต่อหน้าพระคุณเจ้าที่ท่านยืนนะครับ ในชุดที่หนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่สมเด็จขำเขมร ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองท่มหมู่ที่สิบสอง คุณพ่อบัวแดงทองสันทัด ครับผมเมื่อพร้อมกันแล้วก็ทอดผ้าได้เลยครับ ลำดับต่อไปเป็นการนำเรียงประวัติโดยสังเขปของผู้วายชนนะครับ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับหันหน้าไปทางเมรุพิธีด้วยครับ ขอบคุณครับ ในลำดับต่อไปเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลไตรรอง ซึ่งทางเจ้าภาพได้ให้เกียรติเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติไว้สามท่านนะครับเพื่อขึ้นไปวางผ้าไตรรอง
ไม่บอกจริงๆไปตั้งไว้ผมที่จอ
ขอเรียนเชิญ ท่านสันติชัยฟองชน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร สอง ท่านวิชัยศรีโคตร และสามท่านอภิสิทธิ์ยศสมพงศ์ อดีตกำนันตำบลปาโหลขอเรียนเชิญครับ และพระสมุแผนธรรมทีโป เป็นผู้พิจารณาผ้าไตรบังสกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ จะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลไตรเอกนะครับ ขอเรียนเชิญท่านดำเนินสอนชัยยา อดีตนายกเทศมนตรีตำบลปาโหล ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสเป็นผู้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระมหาประเวศสิริจันโท เจ้าอาวาสวัดศรีวรารมบ้านพังหอประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์เป็นผู้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปก็เชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวางดอกไม้จันทร์ การจัดงานฌาปนกิจศพของสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เนื่องจากได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากท่านผู้มีเกียรติ ลูกหลานญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งบ้านใกล้และบ้านไกล ซึ่งเดินทางมาร่วมงานทั้งที่บ้านและที่วัดป่ามุจลิน บ้านหนองท่มแห่งนี้ด้วยความรักและอาลัยทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งไว้ณโอกาสนี้ด้วย และก็ต้องขอขอบคุณท่านดำเนินสอนชัยยา อดีตนายกเทศมนตรีตำบลปาโหล ท่านสันติชัยฟองชน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ที่ให้เกียรติและเสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน มาเป็นประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลในครั้งนี้ และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่อาจจะไม่ได้เอ่ยนาม และหากผมได้อ่านชื่อหรือตำแหน่ง หรือออกเสียงสำเนียงผิดเพี้ยนไป ของรายรายชื่อแขกท่านใดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสุดท้ายนะครับทางคณะเจ้าภาพขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ที่มาร่วมงานฌาปนกิจในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่บ้านและที่วัดป่ามุจลิน ตลอดถึงบุญกุศลคุณงามความดีที่เหล่าท่านทั้งหลายได้มาร่วมกระทำบำเพ็ญในวันนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ และผมจ่าสิบตรีวีรพลภูเวียงแก้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองท่มก็ของดการใช้เสียงลงเพียงเท่านี้นะครับ
ไว้ตองบ่ ไว้จันสัน ว่ากันเส้เสื้อขาวน่ะนะ
ขอบคุณครับ
ไปส่งพระคุณเจ้าก่อนบอกมัน ไปส่งพระก่อน